สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ระเบิดชุดใหญ่กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินฐานที่มั่นคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ท่ามกลางการหยุดยิงใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและพบมือปืนชาวปาเลสไตน์ลอบโจมตีกองทัพอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์แต่สุดท้ายถูกกองทัพอิสราเอลปลิดชีพในบริเวณใกล้เคียงดับสยองคาที่และทหารสาวที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปและถูกปล่อยตัวออกมาให้กำลังใจแก่น้องสาวตัวเองที่ฝึกหลักสูตรทางทหารจบและเตรียมไปประจำการที่กองทัพอิสราเอลเพื่อต่อสู้กับศัตรูของอิสราเอลต่อไปและกองทัพอิสราเอลเผยใช้ยานเกราะล้อยางรุ่นใหม่เล่นงานกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์กำจัดกลุ่มก่อการร้ายให้สิ้นซากต่อไป เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่านฮูตีและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาส Hezballah อิหร่านฮูตีและพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อที่กองทัพอิสราเอลจะปกป้องชีวิตทรัพย์สินปกป้องแผ่นดินของประเทศอิสราเอลให้ได้นะครับรวมถึงการโจมตีตอบโต้สวนกลับให้สาสมต่อกลุ่มก่อการร้ายที่ทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังปฏิบัติการทางทหารนะครับในพื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนอยู่นะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงกันแต่กองทัพอิสราเอลก็มีทหารอิสราเอลประจำการไว้บางส่วนนะครับพี่น้องที่งานนี้ทหารที่ประจำการอยู่ในเลบานอนตอนใต้นั้นก็ปรากฏพบว่าพบเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินฐานที่มั่นรวมถึงตำแหน่งคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่อยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนนี่เกรงว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้ทำการระเบิดทำลายใส่ไม่ยั้งจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองกำลังอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ที่ปฏิบัติการในทางภาคใต้ของเลบานอนได้ทำลายคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หลายสิบแห่งนะครับเมื่อเร็วๆนี้ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้โดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าคลังอาวุธที่นำมาจัดเก็บมีทั้งปืนคกขีปนาวุธจรวดอุปกรณ์ระเบิดปืนและอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆนะครับที่อยู่ในคลังอาวุธเหล่านั้นที่มีทั้งอยู่ในเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินและตึกสูงนะครับพี่น้องและกองกำลังของอิสราเอลยังประจำการอยู่ในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้ของเลบานอนนะครับท่ามกลางการหยุดยิงและนำมาสู่การทำลายล้างตำแหน่งที่เป็นภัยต่อความมั่นคงเป็นภัยต่อประเทศอิสราเอลแบบนี้นะครับโดยการวางระเบิดโดยหน่วยวิศวกรยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลวางระเบิดทำลายจะทำให้เสียหายยับเยินควันฟุ้งกระจายแบบนี้เลยครับพี่น้องรุนแรงมากจริงๆนะครับเรามองไกลๆยังแรงขนาดนี้อยู่ใกล้ๆคงจะแรงน่าดูนะครับและคาดว่าทำให้ฐานที่มั่นเหล่านี้คลังแสงเหล่านี้ไม่สามารถไปเล่นงานประเทศอิสราเอลด้วยมือของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ได้ต่อไปนะครับจากการที่กองทัพอิสราเอลต้องป้องปรามและกำจัดภัยคุกคามเหล่านี้ ให้หายไปจากแผนที่โลกให้ได้นะครับ เพื่อ save ชีวิตทรัพย์สินของประเทศอิสราเอลให้ได้ต่อไปนะครับ และการต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีมือปืนชาวปาเลสไตน์นะครับ ที่เปิดฉากลอบโจมตีนะครับใส่ทหารอิสราเอลใกล้หมู่บ้านทายาเซอร์ในเขตเวสต์แบงก์ทางตอนเหนือนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้ที่สามารถบุกเข้ามาเล่นงานตำแหน่งของทหารอิสราเอลได้เหมือนกันนะครับ ที่ระบุว่าพื้นที่แห่งนี้อยู่ติดกับด่านตำรวจนะครับ และด่านตรวจในบริเวณแถวนั้นนะครับพี่น้อง ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ รายงานระบุเพิ่มเติมว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนเลยนะครับพี่น้องและสองคนอยู่ในอาการสาหัสด้วยนะครับ และบริเวณดังกล่าวนั้นประกอบด้วยจุดสังเกตการณ์และอาคารอื่นอีกหลายหลัง ก่อนที่ต่อมานะครับกองทัพอิสราเอลระบุว่าสามารถปลิดชีพมือปืนคนดังกล่าวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดับสยองคาที่กันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง ตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับ อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้แบบนี้นะครับ ที่สามารถปลิดชีพมือปืนปาเลสไตน์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคนเลยนะครับ โดยมีสองคนได้รับอาการสาหัสเหมือนกันนะครับ ที่บริเวณเขตเวสต์แบงก์แห่งนี้ก็ยังมีกลุ่มก่อการร้ายอยู่จำนวนมากนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลนั้นต้องส่งทหารจำนวนมากมาเล่นงานกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์จำนวนมากแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มาปราบปรามก็จะมีชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงไปทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือชาวยิวแบบนี้นะครับพี่น้องที่หลายครั้งหลายคราที่มีเหตุการณ์ที่ชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงไปทำร้ายประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลดื้อๆเลยครับ โดยไม่มีเหตุผลจำเป็นนะครับพี่น้องไปอ้างพระเจ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ พระเจ้าคงไม่สนับสนุนให้ผู้คนมาเข่นฆ่าคนอื่นแน่นอนนะครับ แต่ในเมื่อชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงกลับเลือกที่จะเชื่อพระเจ้า เชื่อที่จะทำร้ายประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลก็ส่งผลให้กองทัพอิสราเอลก็ต้องกำจัดกลุ่มก่อการร้ายและชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงให้สิ้นซากให้ได้เพื่อไม่ให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลจึงส่งผลให้มีการส่งทหารและกำลังพลจำนวนมากรวมถึงยุทโธปกรณ์จำนวนมากมาปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์ที่ใช้รหัสชื่อไอรอนวอลให้สิ้นซากต่อไปแบบนี้นะครับพี่น้องท่ามกลางการหยุดยิงกับฮามาสและ Hezbollah ก็ยังมีการปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับหลังจากที่ตัวประกันสาวที่เป็นทหารหญิงของอิสราเอลนะครับถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมปีสองพันยี่สิบสามและถูกปล่อยตัวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเธอก็ได้รับอิสรภาพครับจากการเป็นเชลยศึกของกลุ่มฮามาสอดีตทหารตัวประกันที่ชื่อนางสาวอากัมเบอร์เกอร์นะครับก็ได้มีภาพที่เธอนั้นเข้าร่วมพิธีของบาเบอร์เกอร์น้องสาวของเธอนะครับที่เพิ่งจบหลักสูตรทางทหารนะครับพี่น้องที่เป็นทหารเหมือนกับพี่สาวเลยนะครับโดยปัจจุบันนั้นบาเบอร์เกอร์น้องสาวของอากัมเบอร์เกอร์นะครับจะทำหน้าที่เป็น มัสคิดแทสนะครับหรือในทหารชั้นประทวนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสภาพการให้บริการซึ่งถือเป็นนักสังคมสงเคราะห์สำหรับทหารอิสราเอลว่าอย่างนั้นนะครับโดยมีคนเห็นอากัมเฮอร์เบอร์พี่สาวของเธอวางเครื่องประดับสีม่วงที่สวมโดยมาซาคิทัสนะครับไว้บนไหล่ของบาร์เบอร์เกอร์น้องสาวของเธอนะครับก็เป็นภาพความยินดีดีใจของทหารอิสราเอลนะครับและตัวประกันที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปและปล่อยตัวออกมานะครับและมีภาพความดีใจความฉลองความยินดีของทหารอิสราเอลจำนวนมากนะครับที่พวกเขายังฮึกเหิมลุกรบและเฮฮามีความสุขอยู่นะครับพี่น้องไม่ได้เสียขวัญกำลังใจแต่อย่างใดนะครับในการจะรบกับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศของพวกเขานะครับงานนี้พวกเขาก็แสดงถึงความฮึกเหิมความสามัคคีนะครับที่จะปกป้องแผ่นดินจากกลุ่มก่อการร้ายที่รอบประเทศอิสราเอลและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลได้ใช้รถลำเลียงพลรุ่นใหม่นะครับที่ชื่อรถหุ้มเกราะอีทันนะครับที่ปฏิบัติการในเขตเวสต์แบงค์นะครับในระหว่างการปฏิบัติการในพื้นที่เมืองทูบาสของเขตเวสต์แบงค์ที่อิสราเอลระบุว่าเป็นครั้งแรกที่ใช้รถลำเลียงพลหุ้มเกราะรุ่นอีตันคันนี้นะครับและมีอีกหลายคันที่ปฏิบัติการในพื้นที่เมืองทูบาสเขตเวสต์แบงค์นะครับโดยกองพลบิสมัตนะครับกำลังใช้รถลำเลียงพลแบบ เอ พี ซี ของอีทันจำนวนหนึ่งนะครับในภารกิจส่งกำลังบำรุงอพยพและภารกิจอื่นๆนะครับตามข้อมูลของกองทัพโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ารถ เอ พี ซี ไม่ได้เข้ามาแทนที่วิธีการเคลื่อนย้ายแบบอื่นแต่กำลังเสริมระบบที่มีอยู่นะครับโดยยานเกราะอีทันนั้นเป็นยานยนต์แปดล้อน้ำหนักเบาที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีจากรถถังเมอร์คาว่าและรถขนส่งกำลังพลรุ่นนาเมอร์ของอิสราเอลนะครับงานนี้ได้ใช้ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดนะครับที่เป็นตำแหน่งของยานเกราะลำเลียงพลที่ติดล้อยางนะครับของกองทัพอิสราเอลปฏิบัติการทำลายกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงค์ให้สิ้นซากต่อไปนะครับพี่น้องเอเป็นข่าวเหล่านี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ